เจอเรื่องที่คุณไม่ต้องการไหม คุณเคยเจอเรื่องที่เป็นอุบัติเหตุไหม ทำไมมันเกิดขึ้นแต่กับคุณนะ นั่นก็อยู่ในกฎของแรงดึงดูดครับ ก็คุณใช้พื้นที่ครับ สภาพแวดล้อมแบบไหน ความคิดความรู้สึกแบบไหน มันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆครับ นะ และแน่นอนครับ ข้อ 3 ก็คือต้องใช้กฎแรงดึงดูดแน่นอนในเมื่อคุณเข้าใจเวลา เข้าใจพื้นที่ แล้วถึงจะมาใช้กฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดคือพลังที่ดึงดูดสิ่งที่เราเชื่อก่อน ตรงนี้สำคัญครับ เชื่อ และคิด เหมือนคุณเชื่อว่าคุณสามารถรวยได้ ไม่ใช่อยากรวย แต่เชื่อแล้ว ว่าไอ้หน้าอย่างนี้แหละมันจะรวยได้ นั่นแหละครับ นั่นแหละมันถึงจะไปเป็นความคิด ถ้าคุณยังไม่เชื่อตัวเอง ใครจะเชื่อคุณ แต่ไม่